สวัสดีค่ะ ครูใหม่นะคะ เป็นครูที่ The Planner Education ค่ะ Time Management บริหารเวลายังไงให้ทำข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โอเค การทำข้อสอบนะคะ มันไม่ได้มีเวลาทั้งวันให้เรานั่งทำนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะที่จะทำให้เราเนี่ยทำข้อสอบได้ภายในเวลานะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เราก็ทำข้อที่เราทำได้ก่อนนะคะ ส่วนข้อที่ยากเนี่ยอาจจะไว้ทำทีหลังเนาะ อย่างแรกเลยคือมันไม่ทำให้เราเนี่ยเสียกำลังใจก่อนนะคะ แล้วอย่างที่2ก็คือมันทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาได้ด้วยนะคะ โดยการที่ไปทำข้อง่ายก่อน แล้วข้อที่ยากเนี่ยนะเราเก็บไว้ทำทีหลังนะคะ ก็ยังไม่สายนะคะ ข้อที่2ค่ะ ตัด choice ออกก่อนนะคะ แน่นอนนะคะ ในคำถามเนี่ยมันมี4 choice แต่นะคะครูใหม่จะบอกเลยว่ามันจะมีแค่2 choice เท่านั้นแหละที่เรามักจะลังเลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัด choice ที่มันไม่ใช่แน่ๆออกก่อน แล้วเหลือแค่2 choice เนี่ยเราก็จะตัดสินใจแล้วก็ทำเวลาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะต่อมาค่ะ คำนวณเวลาที่ใช้ในแต่ละข้อนะคะ เราลองดูเลยถ้าข้อสอบมีทั้งหมด 50 ข้อ เขาให้เวลาเรามา 70 นาทีนะคะ เราก็ต้องคำนวณแล้วว่าเฉลี่ยเนี่ยเราจะทำได้ไม่เกิน 1.30 นาทีต่อข้อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้อไหนเนี่ยที่เราเริ่มทำเกินไปมากกว่า 2 นาทีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเริ่มระวังละนะคะ เพราะว่าต้องคิดเวลาเผื่อข้อหลังๆไว้ด้วยนะคะ นี่คือการบริหารจัดการเวลาในเบื้องต้นค่ะข้อ4ค่ะ คอยเช็คเวลาอยู่สม่ำเสมอนะคะ เวลาทำข้อสอบเนี่ยอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำข้อสอบนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยลืมดูเวลาไปได้นะคะ เราต้องคอยดูเวลาตลอด เพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมันเดินไปเรื่อยๆนะคะ ข้อ5ค่ะ อย่าตื่นตระหนกค่ะ เวลาทำข้อสอบเนี่ยถ้าเราตื่นตระหนกเนาะเราก็จะไม่รู้ว่าเราควรทำอะไรก่อนหลังนะคะแล้วก็เราเนี่ยอาจจะทำให้ทำข้อสอบนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าจะทำ part ไหนก่อน part ไหนหลัง อันนี้เสียเวลามากๆ เพราะว่าเวลาที่เราลนลานเนี่ยเราก็จะทำได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่ายิ่งรีบมันก็จะยิ่งยุ่งนั่นเองค่ะ